และวิทยากรท่านแรก ท่านผู้นี้นะครับ ที่จะแนะนำขึ้นมาบนเวทีนะฮะท่านเป็น Managing Director และ Partner บริษัท ซี เจ Works จำกัดนะครับ ที่ผมพูด Ad Man Award นะครับหมายความว่าท่านผู้นี้บริษัทนี้ได้รับรางวัลดังกล่าวนะครับเป็น Digital Agency of the Year สองพันสิบสี่ นะครับในปี สองพันสิบสี่ ก็คือปีที่ผ่านมานี้เองนะครับท่านผู้มีเกียรติครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจิณณ์ เผ่าประไพครับ ท่านที่สอง ทำให้ผมหมอง แต่น่าจะทำให้คุณจินดู
โคตรมองฮะ
รับมุกกันดีเหลือเกิน เป็นต้องต้องใช้คำว่าเป็นจะเรียกเขาหนุ่มน้อยก็ไม่ถูกนะฮะแต่เป็นวัยรุ่นคนรุ่นใหม่อายุเพียง ยี่สิบหก ปีเท่านั้น เป็นทั้ง ซี อี โอ และพิธีกรนะครับที่ต้องใช้คำว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะอย่างยิ่งบนโลกของออนไลน์นะครับ ท่านผู้นี้เป็นผู้ก่อตั้งด้วยนะฮะเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท VRZO Production จำกัดสาวๆหยิบกล้องมือถือของเธอออกมา เตรียมถ่ายภาพได้ฉันรู้แล้วข้างหลังเนี่ยนะยิ้มซะโอ้โหนะครับดัดฟันมาใช่ไหมลูกนะครับครับ <laughs> จะเป็นใครไม่ได้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสุรบถหลีกภัยครับหรือคุณปื้มครับ สวัสดีครับ คุณจินนั่งกับผมมาถูกกันแล้วเรา
อ่า
เราแบ่ง
ครับผม
ครับ ผมจะเครียดทุกครั้งนะฮะเวลามีคนโยนอะไรอย่างนี้มาให้ผมอะครับ โยนแบบว่าเฮ้ยเขาหล่อมากครับเขาเท่มากแล้วเราก็จะหันมาดูหน้าตัวเองแบบ หลา <laughs> คือเราจะเครียดทุกครั้งครับ
อ้าว เท่จริงป่ะไหนไหนเสียงปรบมือหน่อยเท่หรือเปล่า
เนี่ยแล้วผมจะเครียดหนักครับเวลามีคนโยนอย่างนี้ซ้ำอีกทีหนึ่ง
เท่ อ่า
<laughs> จะเครียดมากนะฮะ
ใช่นะฮะ นอกจากจะเท่แล้วนะฮะยังใจบุญอีกด้วยนะครับเพราะว่ารู้รู้จักกันเจอกันก็ที่ปอแต็กตึงนะฮะนี่นอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับเป็นเป็นคน
ครับ
ทำ อาสาสมัครด้วย
ไปเก็บศพครับผม
อ่าใช่เราก็มีประสบการณ์ในการเก็บศพกันมาพอสมควรนะครับอ่า
ครับ ครับไปเจอพี่ที่ปอเต็กตึงฮะ
วันนี้ไม่มีศพให้เก็บนะฮะ
ครับ
นะครับมาพูดคุยกันนะ
หลังจากไปเก็บแถวบ้านประมาณสักสามสี่ศพนะครับอยู่ๆศพก็หายหมดเลยครับ
อ่า <laughs> ปลอดภัย
อยู่ๆก็รู้สึกว่าแถวบ้านปลอดภัยขึ้นหรือ
ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ
<laughs> อะไรอย่างนี้อ่ะ
อ่าวันนี้ทั้งสองท่านนะจะมาพูดถึงกลยุทธ์การก้าวสู่การเป็นผู้นำยุค Internet of Sharing Things นะครับซึ่งจะเริ่มต้นจากคุณจินก่อนนะฮะคุณจินครับ ต้องบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพร่กระจาย สื่อบนอินเทอร์เน็ตแบบ viral viral marketing นะฮะ viral marketing วันนี้นะฮะ ที่มาที่ไปนะคร่าวๆสั้นๆมาจับตรงนี้ได้อย่างไรนะครับและวันนี้มีอะไรสนุกๆมานำเสนอพวกเราบ้างครับเชิญครับคุณจินครับ
ก็จริงๆ ผมทำงานบริษัทโฆษณา เอ่อแล้วก็เมื่อสี่ปีที่แล้วออกมาเปิดกันเองกับ partner
ครับ
ที่เป็นครีเอทีฟด้วยเหมือนกัน
ฮะ
แล้วก็เขาก็เอ่อเป็นหัวหน้าทีมครีเอทีฟที่แกเป็นแบบเหมือนกับ ถ้าในวงการโฆษณาจะจะมีแต่คนรู้จักแกเพราะแกได้รางวัลมาเยอะมาก
ครับ
ก็ ตอนออกมาตั้งเปิดบริษัทด้วยกันเราก็ ตั้งใจเลยว่า เราจะไม่ทำเหมือนชาวบ้านที่ที่เขาทำกัน เพราะเราคิด
อืม
คิดไม่เหมือนชาวบ้านนะฮะ
ฮะ
แล้วก็ตั้งใจว่าจะจะเน้นไปเรื่องของคอนเทนต์ซะมากกว่า นะครับแล้วก็
อืม
ทำให้เป็นที่มาที่ไปที่งานโฆษณาที่เราทำจะเป็นงานโฆษณาแบบ เป็น online video advertising ค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วก็มันทำส่งผลบางไอเดียที่เราทำไป มันก็ส่งผลให้งานนั้นมันกลายเป็นไวรัลด้วยตัวมันเอง
ครับ
ครับ
คือเห็นโอกาสตรงนี้เหรอหรือยังไงครับถึงตัดสินใจคืองานการน่าจะดีอยู่เมื่อสี่ปีก่อน ถูกต้องไหมฮะ
ก็โอเคโอเค
หน้าที่การงานเงินเดือนดีระดับต้องต้องต้องบอกว่าน่าจะใช้ได้วงการโฆษณาก็รู้กันอยู่แล้วนะฮะ
ระดับหนึ่งฮะ ครับครับ
ตัดสินใจเดินออกมานี่คือเป็นการตัดสินใจค่อนข้างที่จะ เสี่ยงหรือเปล่านะตอนนั้นมองเห็นอะไรฮะถึงยอมเนี่ยให้น้องๆได้ได้เห็นเป็นประสบการณ์ตัวอย่าง มองเห็นอะไรถึงกล้าออกมา
เพราะว่าบริษัทโฆษณาที่ที่ทำอยู่ด้วยเป็นบริษัทโฆษณาต่างต่างชาติ
อืม
ก็จะมี direction จากต่างประเทศมาแล้วว่า
ครับ
เอ่อเราควรไป direction นี้ทั้งทั้งทั่วโลก ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้อง
ครับ
เอ่อแต่เรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับตลาดของเมืองไทย
อืม
เรารู้สึกว่าการตลาดที่เมืองไทยไม่ได้ ไม่ได้ทำอย่างเหมือนตลาดที่อเมริกา
ฮะ
เราก็เลยคิดว่าถ้าเรา สามารถทำเองได้ เราอยากจะทำอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าเรา เราไม่เชื่อในเรื่องของ way ในของที่คนอเมริกาทำ เราคิดว่า way ที่เหมาะสำหรับผู้บริโภคที่เป็นคนไทยครับ เขาน่าจะ ชอบอะไรลักษณะแบบนี้มากกว่า เพราะว่าถ้าเป็นผู้บริโภคที่เป็นต่างชาติเนี่ยเขาจะชอบอะไรที่เป็นเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆกดนู่นกดนี่เล่นนั่นอันนั่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อืม อืม ครับ ฮะ
แต่เมืองไทยเรา สังเกตไหมฮะที่ที่พารากอนจะมีเหมือนกับ จอให้ให้ดูว่า ชั้นไหนอยู่ที่ไหนยังไง
ฮะฮะ
ไม่มีใครไปเล่นนะ
อืม
ไปเล่นแล้วไปเขี่ยเขี่ยแล้วก็กลัวกลัวเป็นคนกลัวกลัวขายหน้า เราก็เลยรู้สึกว่า เราไม่ควรทำอะไรลักษณะแบบที่เมืองนอกเขาอยากจะให้เราทำเราควรไปแบบไทย
อืม
สไตล์ไทยๆฮะ
อืม
กดปุ่มเดียว play เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
เราก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราอยากจะทำโฆษณาอะไรที่มันเข้าถึงคนง่าย
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้คอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอมันเข้าถึงคนง่ายมาก แล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่มันเสพง่ายด้วยแล้วก็
อืม
มัน มันมีรสอรรถรสในตัวมันค่อนข้างเยอะ
อืม
จึงทำให้เรา move ตัวเองจากแบบ ทำพวกเทคโนโลยีทำพวก programming อะไรเงี้ยออกไปทำพวกวิดีโอออนไลน์ค่อนข้างออนไลน์วิดีโอค่อนข้างเยอะครับ
แสดงว่าเข้าใจตลาด ของประเทศไทย
ใช่ใช่อันนี้เป็น
มองเห็นโอกาสเข้าใจตลาด จึงตัดสินใจเดินออกมา
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปเหมือนเขา ไม่ต้องไปเหมือนต่างประเทศ อ่า
ใช่ครับใช่
ครับอ่าตอนตอนนี้มีมีอะไรจะแนะเอ่อนำเสนอให้กับพวกเราได้ชมกันไหมฮะ
ได้ฮะก็มีตัวอย่างงานที่ตอนนั้นเพิ่งเริ่มเปิดออฟฟิศใหม่ๆ
นิดนึงนะฮะ ฮะ
แล้วก็ยังลองผิดลองถูกอยู่ว่า viral marketing คืออะไรแต่เดี๋ยวผมน่าจะเปิดแรก
ครับ
ๆ ให้ดูอาจจะ
อืม
เคยเห็นกันบ้างนะฮะ
ครับ
ลองลองน้องลองเปิดเลยฮะ กด
อืม อันนี้คือสายตาผมไม่ดีหรือมันกลับอยู่แล้วฮะ อ๋อ มันกลับ ตกใจตัวเองเล็กน้อย
เป็นโฆษณาซัมซุงฮะโทรศัพท์มือถือ
อ้าว
รุ่น เอส สอง แล้วเราก็อยากจะสื่อเกี่ยวความเร็ว
อืม
ก็เลยทำยังไงให้ให้ความเร็วนั้นมันมันมีคนพูดถึงต่อ
ฮะ
เราก็เลยแปลงรถ Porsche แล้วทำเป็นแท็กซี่แล้วขับวนรอบกรุงเทพ มันก็เลยกลายมันก็เลยกลายเป็นไวรัลอยู่พักหนึ่ง
อ๋อ
คุณปื้มจะพูดอะไรไม่รู้
ผมเจอคนทำแล้ว พี่นี่เองครับ
อ๋อ
ผมคิดมาตลอดชีวิตว่าใครมันทำวะ
ใช่ ใช่
ผมคิดมาตลอดว่าแกเอาอะไรคิดแกเอารถแพงๆไปขับในแท็กซี่ อ๋อพี่นี่เองแหมวันนี้
เออ
ครับ
พี่ทำให้ผมกระจ่างความลับจักรวาลหนึ่งอย่างขอบคุณครับพี่
ใช่แต่ตอนนั้นทำผิดทำถูกอยู่ฮะเพราะว่าแบรนด์ซัมซุงไม่ออกครับเพราะไม่มีใครรู้เป็นซัมซุง
อ่า
ตอนนั้นทำผิดทำถูกอยู่
แล้วนี่นี่คือไม่ได้เตรียมเลยใช่ไหมฮะ มีถามจริงๆแล้วว่า
ไม่ไม่ไม่ จริงๆฮะอันนี้จริง ๆ เราไปถ่ายขึ้นจริง ๆ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ไม่ต้องเตรียมแล้วครับพี่ เป็นผมผมก็จะเดินไปถามพี่นี่อะไร
เออ
พี่ทำอะไรกันอยู่ เป็นผมก็จะเดินไปถาม
โอ้โหแนวมาก รับด้วย
ฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามไปงานอื่นก่อนก็ได้นะฮะเพราะชิ้นนี้ก็ทำมาผิดผิดถูกถูกทำมาแปดนาทีมันยาวไปแล้วมันไม่มีที่มาที่ไป
ฮะฮะ
ครับ
อ่ะต่อเลยฮะ
เอาเอาเอาต่อไปก็ได้ฮะ
แนวมาก อันนี้ปฏิเสธผู้โดยสารบ้างไหมครับ ไม่มีใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นอีกงานอีกงานหนึ่งที่เราทำเป็นรายการขึ้นมาบนหน้าแฟนเพจ
ครับ
ของลูกค้าเราชื่อว่า Axe แล้ว Axe เนี่ยมีคือตัวแบรนด์แบรนด์ของ Axe เนี่ยคือเป็นเหมือนผู้ชายแบบกระล่อนกระล่อนนิดนึงอะฮะ
ฮะ
ครับก็เลยก็เลยอยากจะ represent ออกมาว่าถ้า Axe มาเป็นบุคคลเนี่ยแล้วเขาจะคุยอะไรกันบนแฟนเพจก็เลยตั้งคำถามว่าถ้าเราจะไปจีบสาวควรจีบมุกอะไรดีให้ให้แฟนเพจช่วยแชร์กันมาหน่อยแล้วเดี๋ยวจะไปเอามุกเหล่านี้ไปจีบจริงๆอะลองลองเปิดดูครับ
ฮะ ให้ปลื้มศึกษากันหน่อยนะ จีบสาวเนี่ย
อันนี้เขาดังอยู่แล้วครับ อันนี้ดัง อันนี้ดัง
ขอนแก่นครับ น่ารักมากครับผม แล้วมาดูกันฮะว่ามุกของแฟนเพจแอคเนี่ยฮะที่เราเลือกมาในวันนี้จีบสาวขอนแก่นได้บ่ครับ
สำหรับ topic ในครั้งนี้ก็คือ จีบสาวที่ขอนแก่นเนี่ยจะต้องทำยังไงดี
คอมเมนต์จากคุณไกรวิทย์ภูดมครับ บอกว่าให้เดินเข้าไปหาสาวที่เราเล็งฮะ แล้วก็บอกว่าขอโทษนะครับ ช่วยฟังผมพูดภาษาอีสานหน่อยได้ไหมฮะ ว่าผมพูดถูกหรือเปล่านะครับ แล้วก็พูดไปว่าคุณตาฮักมาก อยากรู้จักได้บอกครับ เดี๋ยวดูครับว่าคอมเมนต์ของคุณไกรวิทย์นะฮะไปใช้ฮะจะได้เรื่องหรือว่าไม่ได้เรื่องครับผม ช่วยฟังภาษาอีสานของผมนิดนึงได้ไหมครับ
ทำไมคะ
ช่วยช่วยฟังให้นิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ
คุณตาหักครับ อยากรู้จักครับ ขอเบอร์ได้บอกครับ คุณตาหักครับ อยากรู้จักครับ ขอเบอร์ได้บอกครับ
มีแฟนแล้วค่ะ
มีแฟนแล้วครับ คุณตาหักครับ อยากรู้จักครับ ขอเบอร์ได้บอกครับ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
คุณตาหักครับ อยากรู้จักครับ ขอเบอร์ได้บอกครับ มุกของคุณไกรวิทย์ครับ มีความตั้งใจครับให้เข้ากับสถานที่นิดนึงนะไปค้นคว้ามาว่าคำพวกนี้
ก็ประมาณนี้ก็คือ เป็นการเล่นกิจกรรมกับแฟนเพจ แล้วก็เอาวิดีโอไปให้แฟนเพจเขาดูต่อแล้วเขาก็เอาไปกระจายต่อกันเอง
มันแปลเป็นภาษาอีสานว่าอะไร มีความน่ารักด้วยทำให้มุกนี้ได้เรื่องไหม
อืม
ครับ ต่อก็ได้นะฮะเอาอีกอีกคลิปหนึ่งก็ได้น้องครับ
อ่ามา
อันนี้ก็เป็นงานอันนี้ไม่มีวิดีโอครับเป็นงานแมกนัมที่ตอนนั้นเราทำแล้วมันเป็นกระแสในการคนถ่ายรูปใน ไอ จี
ครับ
ครับผมไปไปสไลด์ต่อไปก็ได้ครับจากนั้นก็ให้คนมาส่งรูปว่าอยากจะถ่ายรูปกับแมกนัมด้วยวิธีฟินๆยังไงบ้าง
อืม อันนี้เอวเขาดีมากเลยนะครับคนนี้
ครับผม
ฮะฮะ
คนนี้ก็น่าจะได้รางวัลไปครับเพราะเขาฟินมาก
ฟิน
ครับ
ให้เขาเถอะครับ ครับ
ใช่ไหมคุณปลื้มคนนี้
ใช่ครับ ให้เขาเถอะครับ
สไลด์ต่อไปเดี๋ยวผมกดเอง
ฮะ
พี่ตั้ม
อันนี้ก็เป็นหนังเหมือนกับชุดช่วงแรกๆที่มีหนังเกี่ยวกับหนังออนไลน์เกิดขึ้น
มีอะไรจะบอก
ฮะฮะ
อันนี้ก็เป็นหนังของ Samsung Galaxy Tab
เราเลิกกันเถอะ
ที
เราเลิกกันเถอะ
่
เราเลิกกันเถอะ เราเลิกกัน
เรื่องชื่อว่า Love at First Flight อะฮะ แล้วผู้ชายโดนบอกเลิกครับแล้วก็
เอาน่าไปเที่ยวให้สนุก นาฬิกาจะช่วยให้ลืม
แฟนให้ตาม drive มาหนึ่ง
อ่า
นิกกี้ค่ะเป็นลูกครึ่ง
ว่าให้ไปเปิด เวลาไป
ลูกครึ่งเชียงใหม่พิษณุโลก
ลงเครื่องที่นิวยอร์กเปิดเพลินว่า ตกเครื่องก็เลยอยากจะรู้ว่าแฟนให้อะไรใน thumb drive
อืม
เพราะว่า iPad มันเสียบ thumb drive ไม่ได้ก็ต้องไปเสียบกับ
จะเอาไปลงเฟซบุ๊กแหละ
ขอตั้งชื่อลูกนะ
กับนางเอกฮะ
อืม
เมื่อวานนี้อกหัก
เดี๋ยวก็มีคนหาว่าเธออกหักมาจากฉันหรอก
อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ดังเหมือนกันฮะ
อืม
ยัง
ครับต่อครับ
อ่า เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วเดี๋ยวจะมาที่คุณปลื้มก่อนที่เราจะกลับมาพูดคุยกันอ่ะอันนี้ยังไงฮะ
อันนี้ก็อันนี้ก็ดังมากครับ อันนี้เป็นโฆษณาวาโก้ครับ ชุดชั้นในผู้หญิง
ฮะ
ครับผม อันนี้ผมอยากให้ดูจบเลยเพราะว่าถึงรู้
ดีครับดีครับดีครับ
It's easy, I swear it's true. Can't you see? Do what you do, it's getting crazy. 'Cause you're a wild girl, you're a wild, wild girl. I love you so, can't you see?
เอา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 
I love you, doll. It's easy, I swear it's true.
จะสิบแปดบวกนิดนึงนะ
ฮะเฮ้ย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 ทำไมมันชักไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
It's crazy. 'Cause you're a wild girl, you're a wild, wild
มีใน YouTube ไหมครับ
ทุกทุกเรื่องมี YouTube หมดนะฮะ
อ๋อครับ
อ๋อครับครับครับจะได้กลับไปดู
ผมจะได้เอาไปแชร์ในองค์กรผมครับเขาน่าจะชอบกัน
อ๋อ
<laughs> อ๋อผมจำได้ละครับ ไอ้ทำร้ายจิตใจนี่เองครับ <laughs> ผมจำได้ละอ๋อครับครับ
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
อันนี้ก็ยอดวิวสิบสามล้านวิว
ผมจำได้ละครับ
เดี๋ยว
ผมเมื่อกี้ผู้ชายทั้งเรื่องครับ
เขาแต่งหน้าเป็นอย่างนั้นจริงเหรอฮะ
ครับครับครับ ก็ใช้เวลา casting นิดนึงฮะ
กำลังจะบอกเลยว่า casting director มีไหมจะให้ผมไปทำหน้าที่ไหมไอ้ไม่เอาไม่เป็นไรฮะผ่านผ่าน
ครับ
ไม่ไหว
ผมจำได้แล้วพี่ ผมดูกันอยู่ในองค์กรผม
อ่า
นั่งดูกันตั้งใจมาก
เป็นไง happy เลย
success สุดๆ ไวรัลตัวเนี้ย ไวรัสเข้าสมองเลยอันเนี้ย success มาก
ภาพติดตาไปหลายวันเลยใช่ไหม
ผม ผมจำได้ได้ไหมเลยได้วาโก้ทำอย่างนี้นะ ได้ <laughs> โอเค
<laughs> จำไว้จำไว้จำไว้อ่ะแต่ก็ประสบความสำเร็จมีอีกไหมฮะอีกสัก
ได้ ทำร้ายกันมากได้
อ่ะตัวสุดท้ายแล้วกันครับตัว
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาที่คุณปลื้มนะฮะ
เอ่อน้องลองเปิดดูฮะครับ
ทำลายฝันผมมากเลยนะไอ้วาโก้เนี่ย
ตัวนี้ก็เป็นของวาโก้อีกตัวหนึ่งที่ทำเป็นเหมือนกับพูดถึง message ว่าวาโก้ผู้หญิงสวยจากข้างใน เราก็เลยไปค้นหาเรื่องที่เป็นเรื่องจริงที่เกิดในสังคม
ฮะ ครับ
ว่าผู้หญิงตัดสินใจว่าสวยจากข้างในยังไง แต่เรื่องนี้ประมาณเจ็ดนาทีฮะไม่ต้องดูก็ได้ฮะแต่ผมว่าเรื่องนี้ดูแล้วเดี๋ยวทุกคนร้องไห้กันหมด เพราะว่ามันไปหาในใน YouTube ดูดีกว่าฮะ
ครับ
เรื่องนี้เจ๋งมากครับดูครับดู
เคยเคยเคยดูไหมอ๋อ
ครับ
ผมผมดูงานตัวนี้เป็นเป็นงานที่ผมบอกให้ทุกคนดูเลยเพราะผมชอบมาก
อืม
ผมเอามาให้ในบริษัทดูกัน
ครับ อ่ะอันนี้ก็ไปหาดูเอา
ชอบมากชอบมาก
ได้นะครับ
ใช่ครับ ไป search ได้เลย
ไปดูครับเกี่ยวกับนักศึกษาที่เขามีลูก
ครับ ครับ
ผมชอบ message เรื่องนี้มากๆเลย เกี่ยวนักศึกษาที่มีลูกแล้วเขาโดนทุกคนด่า
ครับ อืม
ว่าแบบใจแตกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ไม่รู้ว่าความจริงเขาเป็นยังไง
ครับ
ความจริงคือเขาไปอ่ะไม่อยาก spoil
ไปหาดูเอาไปหาดูเอาเดี๋ยว
ลองไปดูกันดีกว่านะ
พอพอพอแล้วเนาะ
เกือบไป
มีอีกห้าสิบกว่าคลิปฮะ
เดี๋ยวจะ ฮะใจเย็นฮะใจเย็นคุณจินเดี๋ยวเดี๋ยวพักที่คุณจินแป๊บแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมาคุยถึง แนวคิดนะการ create งานต่างๆออกมาแต่ละชิ้นนะครับมาที่คุณปลื้มบ้างครับ
ครับ
คุณปลื้มที่มาที่ไปเลยฮะ เริ่มต้นอะไรยังไง VRZO เนี่ยฮะ
เริ่มใหม่ดี
ก่อตั้งใช่ไหมฮะเป็นผู้ก่อตั้งใช่ไหมครับ
อ่าครับผมอ่าครับครับครับโอเคครับ
ครับครับ
ก็ VRZO นะครับเรา เริ่มจากเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วฮะเราเริ่มจากแบรนด์เสื้อผ้าครับผม
ครับ
จริงๆตอนแรกมันไม่ใช่ production หรอกครับมันเริ่มจากแบรนด์เสื้อผ้า
อืม
มันเริ่มจากว่าผมอยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้าสักอันหนึ่งแล้วก็แบบมาลองคิดดูว่าเออจะตั้งชื่ออะไรดีแล้วผมชอบตัว V กับตัว Z คือผมเริ่มคิดจากอะไรง่ายๆก่อนชอบตัว
ฮะ
V ตัว Z แล้วก็เลยลองมาหาเหตุผลให้มันก็เลยกลายเป็น VRZO ครับผมทีนี้เนี่ยพอทำแบรนด์เสื้อผ้าไปสักพักหนึ่งปรากฏว่าก็ช่วงนั้นกำลังกำลังเรียนกัน กำลังเรียนกันใกล้จะจบครับก็เลยอีลุงตุงนางไม่ค่อยว่างมาทำบ้างหรืออะไรอะไรกันก็ตามแต่ฮะทีนี้เนี่ยพอปรากฏว่าพอผ่านไปสักพักหนึ่งอยู่ๆครับ
ฮะ ฮะ
อยู่ๆก็อยากทำ อะไรสักอย่างบนออนไลน์ครับอยู่ๆก็อยากทำอะไรสักอย่างบนออนไลน์
ทำไมทำไมไอ้ที่อยู่ๆเนี่ยมันต้องมีเหตุผลใช่ไหมมันต้องอาจจะไปเห็นงานใครหรือว่าอาจจะแบบ
คือ ตอนตอนนู้นนะครับผมจะมีแฟนเพจของผมอยู่คือตอนนั้นผมยังเล่น
เล่น ฮะ
Facebook อยู่
ครับ
ฮะทีนี้เนี่ยก็จะมีน้องๆเข้ามาปรึกษาปัญหาชีวิตดราม่าแบบดราม่าส่วนใหญ่น้องๆที่มาปรึกษาจะจะจะไม่พ้นเรื่องดราม่า
อืม
ครอบครัวการเรียนปัญหาสังคมปัญหาเรื่องเพื่อนปัญหาเรื่องแฟนหรืออะไรก็ตามแต่
ฮะ มีการเมืองไหมฮะมีเข้ามาไม่ไม่
ไม่ครับไม่ผมไม่ปรึกษาการเมืองเด็ดขาดอันนี้ไม่เลยนะ
อ๋ออ๋อครับครับ
<laughs> ครับผมครับ
ชัดเจนชัดเจนชัดเจนฮะ
จุดยืนผมชัดเจนครับเรื่องนี้ครับครับผมฮะทีนี้เสร็จแล้วผมเลยรู้สึกว่า
อ่ะ
ผมเคยไปคุยกับน้องคนหนึ่งใน Facebook นะแล้วเขาให้คำตอบที่ผมค่อนข้างจะจะตกใจมาก
ครับ
เป็นเชิงความคิดที่ผมรู้สึกว่าเป็นด้าน dark มาก dark เกินกว่าเด็กอายุประมาณ สิบห้า สิบหก จะคิดได้ครับ dark มากผมถามไปเอาความคิดพวกนี้มาจากไหน
ฮะ ครับ
ปรากฏว่าเขาแค่ เขาแค่อยากจะรู้คำตอบของปัญหาเขาอันเนี้ยแล้วเขาไป search ในเน็ต
ครับ
กด enter ปุ๊บเช่นอาทิเช่นนะครับเช่นท้องทำไงดี
ฮะ
enter ปักมันจะโผล่กระชู้ขึ้นมามากมายก่ายกองแน่นอนนะเสร็จแล้วมันก็จะมีคนมาตอบมาตอบมาตอบผมรู้สึกว่าโลกออนไลน์คนไม่รับผิดชอบคำพูดตัวเองครับ
ฮะ ฮะ
ผมรู้สึกว่ามนุษย์ต้องรับผิดชอบคำพูดตัวเองได้ ไม่ใช่ฉันแค่อยากจะปั่นใครสักคนอะปั่นมันไว้ปั่นมันปั่นมันปั่นปั่นปั่น
อืม
เราไม่เห็นหน้าเราไม่เห็นสีหน้าเราไม่เห็นน้ำเสียงอะไรทั้งสิ้นนะเราไม่รู้เลยว่าอีกฟากหนึ่งเนี่ยเขาจริงจังกับคำพูดเขาแค่ไหนอะ
ครับ ฮะ
ผมเลยรู้สึกว่ามันเลยเกิดความสับสนให้กับคนที่เล่นบนโลกออนไลน์ผมเลยอยากทำรายการดราม่าที่เอาประเด็นทางสังคมหรือเรื่องเครียดเนี่ยมาทำเป็นรายการ
ครับ อืม
ก็เลยเกิดเป็นตัวรายการ วี อาร์ โซ ที่ไปสัมภาษณ์คนอื่น สัมภาษณ์คน หนึ่งร้อย คน เลือก หนึ่งร้อยคน
อืม
เพราะว่า หนึ่งร้อย เป็นตัวเลขที่เหมือนกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แล้วก็แบ่งเป็นสองฝ่ายเลยว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคิดจะทำยังไงหรือไม่ทำยังไงหรืออะไรอย่างนี้อะแล้วเรามองว่าดราม่ามันเครียดครับ ดราม่ามันเครียดมาก เราเลยเอาหลักของนิทานอีสปมา นิทานอีสปสังเกตไหมครับ ตายทุกเรื่อง
อืม
ตายทุกเรื่อง มีแต่การฆ่ากัน มีแต่ความตาย มีแต่แบบ เฮ้ย จริงๆนิทานอีสปมัน dark มากครับ
อืม
แต่ทำไมเอามาเล่าให้เด็กอนุบาลฟังได้ เพราะมันทำให้มันดูตลกให้มันสนุกครับ ผมก็เลยเอา
ฮะ
วี อาร์ โซ มาทำเป็นรายการดราม่าที่มันตลกครับ เลยมีการใส่ซาวใส่ซับหรือหรือการตบมุกหรือการอะไรแต่ถ้าเกิดใครดูจริงๆจริงๆมันดราม่ามากฮะก็เลยเกิดเป็นตัวรายการ
อืม
วี อาร์ โซ พอ วี อาร์ โซ ทำไปสักพักหนึ่งอะครับผมเราก็ได้เจอกำแพงใหญ่หนึ่งอันครับ นั่นก็คือเรื่องของเรื่องของเงิน
ฮะ ฮะ
เรื่องของต้นทุนในการผลิต อันนี้
สูงมาก
มันก็เป็นต้นทุนในระดับหนึ่งครับคือผมเป็นคนที่เริ่มทำงานเร็วครับ
ครับ
ผมเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ สิบหก ทีนี้ผมก็เลยพอจะมีทุนที่จะมาเลี้ยงตัว
ครับ
วี อาร์ โซ ไปไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
ทีนี้เนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างที่เราผลิตงานออกมาเนี่ยเราก็เราก็พยายามไปขอสปอนเซอร์ครับ ก็เป็นตัวผมเนี่ยครับวิ่งไปเองเลยฮะไปวิ่งขอสปอนเซอร์
อืม
ผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะพอพอรู้ภูมิผมนะ
ฮะ
ผมเป็นลูกคุณพ่อชวนหลีกภัย
ครับ
อ่าเป็นลูกนักการเมืองเป็นลูกอดีตนายกสองสมัยอะไรกันก็ว่าไป
ฮะ
แล้วก็คงคิดว่ามันคงง่าย มันคงสบายที่แบบว่าโอ้โหผมวิ่งไปไหนแล้วแบบว่าเดินเข้าไปปุ๊บยินดีครับน้องปื้มเอาเงินไปเลยคุณจะทำอะไรเอาไปเลย
ฮะ โอ้แน่นอน อ่า เลยอ่า โอ้โห
ผมเดินเข้าไปเขาถามเลยว่าคุณมาทำอะไร คุณจะเอารายการนี้อะไร เอาไปทำอะไร
อืม
เกี่ยวกับการเมืองเหรอผมให้ support คุณ
อย่างนี้เลย
ใช่ครับใช่ใช่เพราะว่า
เพียงเพราะเราเป็นทายาท
ใช่ครับ นักธุรกิจพื้นฐานไม่อยากยุ่งกับนักการเมืองอยู่แล้วครับ
นักการเมืองเท่านั้น
นักการเมืองหรือว่ากลุ่มทายาทนักการเมืองที่อยากจะมาทำธุรกิจ ผมได้คุยกับหลายท่านนะครับ มีปัญหาเหมือนผมทุกคนครับ
ฮะ
ไม่มีนักธุรกิจหรือกลุ่มธุรกิจอะไรที่อยากจะเอาตัวเองมายุ่งกับคนที่มีแท่นพิมพ์ตะปั๊มปั๊มหน้าอยู่บนหน้าผากครับว่าเป็นลูกใคร เพราะเขารู้สึกว่าไม่ได้เป็นผลประโยชน์ทางเชิงธุรกิจอะไรกับเขาเลยครับ
แต่สังคมอาจจะมองต่าง ตอนนั้นอาจจะมองอีกด้านหนึ่งเลยนะฮะใช่ไหมคุณจินอาจจะมองอุ้ยลูกนักการเมืองแหละ น่าจะได้ทางด่วนอะไฟเขียวอะแน่นอน
ไม่ครับไม่เลยฮะจริงๆแล้ว
อันนี้ออกจากปากคุณปลื้มเองนะฮะยืนยัน
จริงๆแล้วยากมากนะฮะยากมากลำบากกว่าเดิมพร้อมทั้งโดนดูถูกซ้ำด้วยคือเขาคือเขาจะดูถูกเราทันทีว่าเป็นลูกนักการเมืองทำไมมึงไม่ไปเล่นการเมือง
อืม
มึงมาทำรายการ production
อ่า
คือเขาดูถูกครับคือดูถูกกันจริงจังทีนี้เนี่ย เราเลยเรียนรู้ว่า จริงๆก็ไม่ได้เพิ่งรู้จริงๆรู้ตั้งนานแล้วว่าการที่เรามาอย่างเงี้ยมันไม่ได้สบายมันไม่ได้ง่ายมันติดลบกว่าคนที่มีไอเดียจริงๆแล้วมาเสนอแล้วเขาเห็นว่าเออน้องเป็นหน้าใหม่นะเฮ้ยน่าสนใจว่ะพี่จะปั้นนะไม่
อ่า อ่า
สำหรับเขาเขาไม่ได้มองว่าเราเป็นหน้าใหม่
อืมอืม
เป็น fresh ไม่ใช่เขามองเขามองว่าเรามีมลทินเป็นทุนเดิมอยู่แล้วผมไปเสนอรายการ
อืม
วี อาร์ โซ กับใครก็ตามครับโดนปฏิเสธทางด้านการเมืองเสียครึ่งหนึ่ง
ฮะ
อีกครึ่งหนึ่งก็โดนปฏิเสธด้วยคำพูดที่ว่า รายการน้อง คืออะไร วี อาร์ โซ ครับไปสัมภาษณ์คนอื่นโอเคแล้ว
ยังไง
ฉายทางไหน
อืม
YouTube ครับ YouTube YouTube คืออะไร ห้าปีที่แล้วนะครับ
อันนี้คือย้อนกลับไปนะห้าปีนะ
ห้าปีที่แล้วคำถามนี้ยังเกิดขึ้นอยู่ครับ YouTube
อ่า คืออะไร
คืออะไร YouTube เป็นรายการเป็นเว็บเว็บหนึ่งครับพี่ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ต
อ่า อ่า
ครับพี่แค่พิมพ์ ยูทูบ ดอท คอม ต้องต่ออินเทอร์เน็ตด้วยถึงจะดูน้องได้เหรอ ผมเจอคำถามเนี่ยต้องต่ออินเทอร์เน็ตถึงจะดูน้องได้เหรอแล้ว rerun ยังไง rerun วันไหนบ้าง
อ่า
ฉายกี่โมงอะไรยังไง ไม่ครับคือพี่แค่พิมพ์เข้าไปพี่ดูได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ คือต้องพิมพ์เข้าไปแล้วต้องต่อเน็ตต้องมีคอมพิวเตอร์โอ้ยคุณใครจะไปดูคุณ เนี่ยครับณตอนนั้นผมเจออะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนนั้นจริงๆ YouTube ในในสังคมเด็กมันมันมาแล้วครับมันมาแล้ว
แต่ยังค่อนข้างใหม่อยู่
แต่ว่าสำหรับลูกค้าครับมันมันมันค่อนข้างใหม่นะพี่ณตอนนั้นเพราะว่าอย่างแอคอย่างแอคเนี่ยก็มาช่วงประมาณสี่ปีที่แล้วเหมือนกัน
อืม อ่า อ่าอ่า
ฮะก็มาหลังจากที่เราเริ่มไปสักพักนึงเราก็เห็นแอค มาลดแล่นบน YouTube ละ
ครับพอพอเจอคำตอบอย่างนี้พอเจอคำถามอย่างนี้ทำยังไงฮะ
ซึ่ง เราก็กลับมาคิดครับว่า เราจะทำยังไงดีทีนี้เนี่ย สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันต้องมีเนี่ยคือดื้อ ต้องดื้อครับ ก็คือว่าต้องดื้อต่อไปอ่ะจะทำอ่ะฉันชอบแล้วอ่ะฉันจะทำจะทำจะทำแต่ว่าความดื้อผมมองว่ามันก็มี limit ของมันคือเราก็จะดื้อไปจนกว่าที่เราจะหมดตูดนะครับคือตังค์หมดแล้ว
ครับ